เอ้ย ไอ้ฟูเบรกกระทันหันเลยเมื่อกี้ ว้าว ทุกคนน้ำใสมากเลย ดูนี่ โห เช้าวันที่ 5 ของการเดินทางนะคะ ตอนนี้ออยกับไอ้ฟูอยู่ที่ลานกลางเต็นท์ท้องคกแคมปิ้งนะคะ อยู่ แถวแถวเกาะพิทักษ์นะคะ แถวแถวหาดอรุโณทัย เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางกันต่อไปทางสุราษฎร์ธานีนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะ เอ้ย ไอ้ฟูเบรกกระทันหันเลยเมื่อกี้ ดูเจอว้ายงูงู
โอ้ย
งูมันคืองู ไปไปไปมันไปแล้วมันไปแล้ว มันลงข้างทางไปเรียบร้อย
สำหรับลานกางเต็นท์ท้องคกแคมปิ้งนะคะ คุณลุงเจ้าของลานที่นี่ใจดีมากๆเลย เมื่อวานพอออยมาถึงคุณลุงก็แนะนำให้ไปเดินตลาดอรุโณทัยที่นั่นเขาจัดงานด้วย แต่ออยจำไม่ได้แล้วนะคะว่าชื่องานเขาชื่ออะไร บรรยากาศที่ตลาดตอนเย็นนะคะชิลมากๆ แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าออยลืมหยิบกล้องไปด้วย พอถึงตอนเช้านะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นมาแบบสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ไอฟูลองเดินลงไปดูนะคะ ชายหาดแถวนี้จะเป็นเหมือนดินโคลน แล้วก็ตอนเช้าน้ำลงไปไกลมากเลย
อัปเดตนะครับ ตอนนี้มาเติมน้ำมันหมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้
210 บาท
210 บาทนะ กับซื้อน้ำโค้กอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่หลังสวนนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปสุราษฎร์นะครับ เดี๋ยวมีที่เที่ยวที่ไหน เราแวะกัน นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องซักผ้า
อีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอ โอเค โอเค
โอเคนะครับ เดี๋ยว พักเสร็จเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ เราถือว่าใส่กับข้าข้าม
ตอนนี้เรามาแวะ กินขนมจีนทะเลจาก นี่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
บรรยากาศดีมากเลยนะ
นี่นะคะ ขนมจีนเรามาแล้วนะ เดี๋ยวเราขอกินข้าวกันเด้อทุกคนนี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นซุ้มแบบ นี่ เย็นสบายเลยตรงนี้ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby,
โอเค กินอิ่มแล้วนะคะ
and twist
เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนี่ดูไป
myself at the spine.
ไปแล้ว เดิน ทางกันต่อได้
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
แวะซื้อน้ำนะคะ
<laughs> น้ำท่อม
ทำไมไอ้ฟูแวะ
Baby, you give
ร้านน้ำท่อม
me ice and fire.
เราจะซื้อน้ำอะไรคะ
น้ำโค้กน้ำโค้ก
น้ำโค้ก
You're giving me wind and rain.
เอาโค้กขวดเล็กครับ
You're some kind of butterfly.
ครับเท่าไหร่ครับ
Baby, you give me midnight.
ครับ
ได้นะ
You whip up my appetite.
เท่า ไหร่ครับ
Don't leave me here high and dry. Oh,
ยกไม่ได้
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
ซื้อโค้กที่ร้านน้ำท่อม
Oh, but I don't wanna miss you, baby.
<laughs> ไป
So I stand up and speak my mind. Oh.
พอกินข้าวเสร็จนะครับผมนะกินขนมจีนนะครับแล้วก็แวะร้านน้ำท่อมนะครับนะครับเราไม่ได้ซื้อน้ำท่อมนะครับเราซื้อน้ำโค้ก ตั้งแต่ลงใต้มานี้นะครับรู้สึกว่า ร้านน้ำนะครับมีตลอดทางเลยนะครับทุกคนคือแบบใครหิวน้ำเนี่ยคือสามารถแวะข้างทางได้เลยทันที มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับภารกิจเราคือต้องไปหาซักผ้าอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้ทริปหน้านะครับผมจะบอก ออยว่า ต้องหาเสื้อผ้ามาเยอะกว่านี้หน่อยนะครับรู้สึกว่าซักบ่อยซะเหลือเกินนะครับ
สำหรับเรื่องการซักผ้านะคะ รู้สึกว่าทริปนี้ออยจะโดนไอ้ฟูบ่นบ่อยมาก จริงๆออยก็อยากเอาเสื้อผ้ามาให้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าด้วยที่เรามากันหลายวัน แล้วก็เรามีอุปกรณ์กางเต็นท์ที่ครบด้วย บางทริปที่ออยไปกางเต็นท์ก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์เต็นท์ไปครบนะคะ แต่รอบนี้คือแบบตั้งใจลงใต้มาแล้วก็กางเต็นท์นอนกันเลย ก็เลยจัดเต็มเรื่องอุปกรณ์กางเต็นท์นิดนึงทำให้พื้นที่ว่างของกระเป๋ามีไม่เพียงพอสำหรับเสื้อผ้าสักเท่าไหร่นะคะ
อัปเดตนะคะ ตอนนี้มาซักผ้าอีกแล้ว <laughs> ทำไมแป๊บๆก็ได้ซักบ่อยจังเลยเราสองคนเนี่ย เอาเสื้อผ้ามาน้อยชุดนะ <laughs> ก็เลยแป๊บๆก็ต้องซักอีกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยว ขอซักผ้าสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปกันต่ออ่ะโอเคนะคะ หลังจากที่เราทบทวนชีวิตเราอยู่สักพักหนึ่งไม่ใช่ <laughs> หลังจากที่เรานั่งหาข้อมูลระหว่างซักผ้านะคะ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ บทสรุปของเราก็คือ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันที่คลองน้ำใส นะคะ ก็คือมันน่าจะอยู่ก่อนถึงปะต้นน้ำนะคะ เดี๋ยวไปกางที่จุดนั้นกันนะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงลานกางเต็นท์คลองน้ำใสจะใสจริงหรือเปล่า ตอนนี้มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะ ตอนนี้บ่าย 3:50 นาทีแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงหรือเปล่า อันนี้เป็นข้าวเที่ยงของเรานะคะ นี่มาดูเมนู ต้มยำแบบว่าโอ้ ถ้วยใหญ่มากเลยทุกคน เป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนสักครู่หนึ่งนะ ทำไมต้องขออนุญาต <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวออยขอกินข้าวสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะ หลังจากนี้จากจุดที่ออยอยู่นะคะ ไปที่คลองน้ำใสระยะทางประมาณ 30 กิโลไม่ไกลแล้วนะคะ น่าจะไปถึงก่อน 5 โมงนะ เป้าหมายคือไปก่อน 5 โมง นะคะเดี๋ยวกินข้าวกันนะ พอลานกลางเต็นท์ลับๆนะคะทุกคน <laughs> นี่คือลานกลางเต็นท์ลับๆว้าวว้าวว้าว โอ้ร่มรื่นมากเลย อยู่ได้ทั้งวันเลยแบบนี้ <laughs> โอ้ จอดรถก็ได้ เฮ้ย แช่แล้วและนี่คือ จุดที่เรากางเต็นท์ในวันนี้นะคะ นี่จอดรถไว้ข้างหลังแล้วก็กางตรงนี้เลย จริงๆมันเป็นกางเต็นท์อยู่ริมน้ำได้นะทุกคนนู่นนะ แต่ว่าถ้าไปกางริมน้ำคือเราต้องเก็บเร็ว ตอนกลางวันจะมีคนมาเล่นน้ำเดี๋ยวออยพาเดินไปดู นี่ไอฟูแบบได้ที่ประจำละ ไอฟูได้ที่นั่งเล่นประจำแล้วนี่ ว้าวทุกคนน้ำใสมากเลย ดูนี่ โอ้ มองเห็นข้างล่างเลยอ่ะ นี่นะคะ คลองน้ำใสน้ำใสจริงๆน้ำใสมากๆน้ำใสใสแจ๋วเลย เฮ้ยเชิญไอ้ฟูมาเล่นน้ำดีกว่า นี่นะพอเดินขึ้นมามุมนี้มีน้ำตกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วย โอ้น้ำใสน่าเล่นมากเลยทุกคน ดูแบบสวยมาก อัปเดตนะคะนี่ อาบน้ำเสร็จแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้ไปเล่นน้ำมา นี่กำลังจะกินข้าวนะคะ ดูเต็นท์ของเราวันนี้นะคะ เรามีแสงสว่างที่ เยอะเลยนี่ เจ้าของลานมา ก่อกองไฟให้เราด้วยทุกคน แล้วก็ไฟด้านบนก็แบบ สว่างมากเลยนะคะ นี่รอบๆคือแบบ สว่างยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ ยาวไปเลย นี่ก็ประมาณนี้นะคะค่ำคืนนี้ก็แบบเงียบสงบมากนะ เป็นจุดกลางเต็นท์ลับๆคลองน้ำใสใสจริงๆ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวกินข้าวแล้วก็ไปนอนพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ออยถ่ายให้ดูรอบๆแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะคะโอเควันนี้ราตรีสวัสดิ์ Good night นะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ <sighs> ตอนนี้ รู้สึกเงียบสงบมากเลยนะคะ พี่อีกเต็นท์หนึ่งข้างๆเขากลับไปแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่เรา นี่ อยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวเดินไปดูแบบเช้าๆที่แบบไม่มีใครมาเล่นน้ำนะ บรรยากาศจะดีแค่ไหน นี่นะคะ บรรยากาศตอนที่ไม่มีคนเลยนะ เงียบ สงบมาก ว้าว ส่วนตัวสุดๆเลยวันนี้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว พร้อมออกเดินทางนะ จุดหมายต่อไปของเราจะไปที่ไหน ไม่รู้ <laughs> น่าจะในสุราษฎร์นี่แหละนะคะ
น่าจะในสุราษฎร์นี่แหละ
ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะคะ อีกประมาณ100เกือบ200โลอ่ะ เราจะไปถึงภูเก็ตเป้าหมายของเรา <laughs> ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เราออกเดินทางกันดีกว่า ไปกัน ตอนนี้เราพร้อมที่จะเล่นน้ำแล้วทุกคน ดูไอ้ฟูพร้อมไปมากเลย ดูน้ำใส โอ้โห น้ำใสมากเลย ว้าว เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ